ตอนนี้โลกของเรากำลังประสบปัญหาภาวะโลกร้อนอยู่นะคะ
คนใช้รถยนต์มากขึ้น ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นไปในอากาศ
ไปรวมตัวกันอยู่ที่ชั้นบรรยากาศทำให้โลกไม่สามารถระบายความร้อนได้ดีเหมือนเดิม
และพลังงานก็ถูกเผาผลาญไปโดยเปล่าประโยชน์
ธรรมชาติก็ยิ่งถูกทำลายลงนะ
รวมถึงภัยพิบัติต่างๆ
หน้าร้อนทุกปีเนี่ยนะคะ จะมาเร็วกว่าปกติ
เดินออกไปในแดดเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทนแดดได้เกินห้านาทีเลย
โลกเราเนี่ยเริ่มวิปริตผิดธรรมชาติกันแล้วนะครับ
ต้องถามตัวเองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นเพราะใคร
ก็คงเกิดจากพวกเราทุกคนครับแล้วก็คุณด้วยครับ
โลกกำลังแย่แล้วครับ
พวกเราช่วยกันก่อขึ้นมาก็ต้องร่วมมือช่วยกันแก้ไขปัญหานี้นะคะ